สวัสดีครับ น้องวินชื่อน้องวินวินนะครับ วันนี้น้องวินพามา ที่ casting หนังเรื่องมานีมานะครับผม ข้างในนะครับ ก็มีเพื่อนๆมารอ casting กันเต็มเลยนู่นนะครับ เดี๋ยวตามน้องวินเข้าไปข้างในกันครับ ข้างในนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เพื่อนๆเขามา casting กันนะครับ มีพวกบทอยู่ทางนู้น ตัวละคร ในเรื่อง เดี๋ยวน้องวินไปยื่นรูปของน้องวินสมัครด้วยดีกว่า ขี่ม้ากับน้ำ ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เพื่อนๆมา cast บทกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตรงที่ข้างในนี้ก็เป็นตรงที่เมื่อกี้ที่เราถ่ายมา
สวัสดีค่ะ
เป็นตอนที่เขาสัมภาษณ์ cast บทกัน ส่วนพี่คนนั้นเป็นพี่หัวหน้าที่ cast บทนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองความสามารถพิเศษคือตัดแปะขอบคุณค่ะ
แต่
ส่วน
บอกบอก
นี้คือท่านนายกดีเบตครับ
ไม่ได้มีไฟมาเซ็ต เนี่ยเนี่ยต้อง test หน้านี่ก็จะเรียกว่า test หน้ากล้อง อ่ามันมันมันจะคนละอย่าง ไอ้ลูกจะตกใจ
บอกลูกคนว่าการแสดง
ลูก
เอามา
เอง
วินวินวันนี้หนูไปไหนมาลูก
ไปบ้านเพื่อน
อ้าวทำไมไปไม่บอกแม่อะคะ นี่รู้ไหมกี่โมงแล้วเนี่ย รู้ไหมวันนี้หนูผิดนะ เด็กผิดต้องทำยังไงคะ
ต้องรับโทษ
ต้องรับโทษ แล้วหนูคิดว่าคุณแม่จะลงโทษหนูยังไงคะเนี่ย ไป ขึ้นไปอาบน้ำค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปอาบน้ำค่ะ ไปสิคะ คุณแม่บอกให้ไปอาบน้ำเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
เมื่อกี้ก็เป็นการ cast เล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆนะคะ
ปวดนะครับ
อันนี้ก็ถึงคิวน้องวินวินแล้วนะครับ
ไปดูไหม
ไม่มีครับ
โอเค
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศวัสดิ์อูทรัพย์ชื่อเล่นชื่อน้องวินวินครับ เรียนโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นารายณ์ครับ อยู่ประถมศึกษาปีที่สองครับ
หนูไปไหนมาลูก
ไปเที่ยวมาครับ
วันนี้ไปซ้อมขี่ม้ามาหรือเปล่า
ไปครับ
แล้ววันนี้ได้กี่รอบครับ
วันนี้หนึ่งครับ
วันนี้หนึ่งรอบม้าดื้อไหม
ไม่ค่อยดื้อครับ
โอ้ยหนูเก่งมากเลยรู้ไหมว่าหนูเป็นเด็กเก่งมากเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะ โอเควันนี้ทานข้าวมายัง
ทานแล้วครับ
ทานมาแล้วอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ทาน โอ้ดีมากลูกเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวลงมา ดูหนังกันนะจ๊ะไปจ้า
นี่เป็นรอบแรกนะครับที่ต้องซีเรียสเดี๋ยวจะมีรอบสองรอบสาม
ตอนนี้วินวินก็ test หน้ากล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหน้ากล้องมีสองรอบนะครับ มีรอบเช้ากับรอบบ่าย สำหรับของน้องวิน cast เช้านะครับ เดี๋ยวน้องวินจะรอฟังผลแล้วพาเดินดูบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มทยอยมากันเยอะมากแล้วนะครับ
อันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างครับ
มาจากบ่อน้ำค่ะ
บ่อน้ำบ้านบ่อน้ำอ่าของน้องมาจากที่ไหน
มาจากค่ายนารายณ์ค่ะ
ที่ไหน
โรงเรียนค่ายนารายณ์
อ๋ออันนี้แหละครับ
มาจากหนองย่างทอยค่ะ มาจากค่ายนารายณ์
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ
เทศบาลหนึ่ง น้องสองคนละครับมาจากที่ไหนครับ
มาจาก มาจากหนองท่า
อืม นี่ก็เป็นน้องๆนะครับที่มาแคสส่วนหนึ่ง
วันนี้น้องวินก็แคสเสร็จแล้วนะครับ รอประกาศผล ช่วยส่งแรงใจมาเชียร์น้องวินด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องวินชื่อน้องวินวินนะคะคุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีเลย อ่าพี่ อ่าลุงชื่อลุงเอ
คุณลุงมีแนวคิดที่จะสร้างหนังเรื่องมานีมานะจากอะไรครับ
ก็ มีส้มตำมา อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ลูกพอดีมานีมานะเนี่ย มันเป็นหนังเด็กๆที่เราไม่ได้ทำมานานแล้วเนาะ พ้นจากแฟนฉันมานะครับแล้วก็ เหตุการณ์ในเรื่องมานีมานะมันเกิดที่ลพบุรีเพราะอาจารย์ รัชนีศรีไพวันในกระทั่งกระทรวงศึกษาเนี่ยก็เคยอาจารย์รัชนีบอกว่า พื้นหลัง background ของเรื่องมาจาก มานีมานะ ก็เลยไอ้พื้นหลังมาจากลพบุรี ก็เลยคิดมีความคิดเพราะว่าประกอบกับซอฟต์พาวเวอร์ อ่าอยากทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยากให้ลพบุรีมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เป็นที่รู้จักทั้งประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา หลักๆประมาณนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์ลพบุรีอยากให้คนรู้จักลพบุรีในแง่มุม ที่มันมีความเป็นธรรมชาติ มันมีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและคนยังมีอัธยาศัยไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันนะครับหลักๆประมาณนี้
แล้วเรื่องมานีมานะเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อะไรลูกหมายถึง
โครงสร้างหมายถึง เหมือน เรื่องเรื่องที่มันอยู่ใน
ในหนังใช่ไหม
ในหนัง
โอเคก็จะมีกลุ่มเพื่อนมานีมานะนี่แหละลูกแล้วก็จะออกไปผจญภัยกัน ในท้องทุ่งบริเวณทุ่งหญ้าป่าใหญ่แล้วก็จะมีไปผจญภัยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีครูไพลิน เกษตรอำเภออะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนครูกับนักแสดง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นมีพ่อมานีพ่อมานะอะไรเงี้ยไอ้พ่อมานีพ่อมานะเป็นลุงของวีระอะไรเงี้ยก็จะมีพยายามรวบรวม character จากหนังสือที่เราคุ้นเคยตัวละครที่เราคุ้นเคย มาแล้วก็มาแต่งเรื่องผสมผสานจากในหนังสือบ้าง เออดีเลย